เอานกแก
ค่ะ
มันบินค้างอะไรนี่
อะไรบินค้าง
ไม่มันมันมีบินค้างสองบินบินบินแรกสองพันกว่าบาทก็โอเคทีมงานเครื่องเสียงสาวน้อยมาอีกบินหนึ่งเจ็ดร้อยเท่าไหร่
เห็นเขาบอกว่าของยายป่วง
เย็บปวง
ค่ะ
เย็บปวงเจ็ดร้อยใช่ไหม
เจ็ดร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อย
ดูดูหน่อย เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยสามสิบใช่ไหม
เอ๊ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท เย็บปวงไม่ใส่บัตร น้ำให้เย็บปวงกัน แล้วพักอยู่หลังร้านเลย ว่าเขามา มันได้ เย็บปวง โอ้
อันใด เอื้อนแห้งเสียเนี่ย
จะไปข้างบินที่ยังแค่เที่ยวไป
เอา ก็ก็ข้างดินอยู่ก็บอกว่าเออมันก็ว่าวันกับแขกก็เลยว่าเออกับบอสเพราะว่าแยกพักอยู่นี่อยู่ก็เลยว่าเดี๋ยวแขกกับบอสที่หลังร้านก็ได้มันเป็นหยัง
เอา
แกแยกกับบ่ยอมสิ
แคชเชียร์เขาบ่ยอมเพราะว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเงินมันส่วนล้านกับส่วนล้าน
เอาก็ส่วนนั้นก็ไอ้ก็ฮู้จักอยู่ไอ้ก็เสียงไว้ให้
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท
เออก็เอานี่นี่เด้ อืม
เออ
คือจังไดคือขายหน้าขายตาแท้กูเป็นกัตตุกะมายามเด้นี่
มายามยังมามาอยู่หลังร้านก็บ่บอกข่อย
เอา
ก็บ่โทรบอกข่อยซะนะ
ต้องให้บอกอยู่ติเด้อนี่
ห่วยบอกตัวนั้นพนักงานอยู่นี่มันต้องบอกข่อยทุกคนนะผู้ใดเข้ามาหลังร้าน
เอาจักแล้วก็ถือใจซื้อว่าเป็นไอ้เป็นน้องกันน้องก็เข้ามาโลดแล้ว
เป็นอ้ายเป็นน้องมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าพนักงานพักอยู่ในหลังร้านมันก็ต้องแยกแยะคนมันหลายส่วนรวม
อ๋อก็คือสิโมก็คือสงสิเว้ายากแท้ล่ะหือ
เอา
จักบาทก่อน ฮะ
เอาจำเจ็ดร้อยส่วน
เดี๋ยวรอจวนวะ
ครับ
อืม หนึ่ง สอง ไม่ได้ยิ้มเลยเนี่ยเวียปากเอง
เอาเก็บไปก่อน
เก็บไว้ให้แน่มันสิลั่น
ไม่ยังอยู่ของเล่นนิดหน่อย
เออ สามสี่
ไม่ยัง
ห้าหกเจ็ด
เออเจ็ดร้อยส่วนเจ็ดร้อยเท่าไหร่นะโรงแรมเมื่อกี้นี่
เออ
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาท
ให้หาสิบเอา ค่าน้ำค่าไฟเอาอ่า
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทให้โรงแรม
โอเคไหม
เอาให้แคชเชียร์นี่เบิ้งลูกเอามาบอกฮอดคอยนี่
นี่แหละบอส
ป๊าด
ได้ติ๊บได้ติ๊บเป็นพันเอาให้ห้าห้าสิบบาทบอก
นกแล นกแล
ห้าสิบบาทบอก
เออ
เอามา
ได้ติ๊บหลายพัน เออ
นี่ฮะนกแลนี่บอสผู้ใจดีเด้
ค่ะ ค่ะ
ใจดีแต่ถ้า
ใจดีแล้วก็หล่อด้วย
แกทำกิจ ใช่แต่ถ้าครับแกทำกิจกรรมถ้าวันไหนว่างๆเนี่ยหมายถึงว่าว่างทุกวันแหละ
ค่ะ
ตื่นเช้าเนี่ย เลิกเลิกร้านยังไม่ต้องนอนไปเลยทำบุญสามวัน รุ่งเรืองกว่านี้อีก เชื่อจะป่วง อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่หมอปลาเนี่ย
อ๋ออันนี้
อันนี้หมอเป้า
ใส่นี่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องครับกฎหมายบ่ได้กินฟรีพี่น้องแต่มาลองก็ลองฟรี
เออ มาลองมาลองฟรีแต่ว่ากินบ่ให้กินฟรีเออ
เออ ลอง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 ฟรีแต่ว่าให้กินฟรี
จะลองฟรียังได้ติปได้ติปจักพันยอมรับมา
อ่าประมาณประมาณห้าพันกว่าล่ะ
พูน่ะ ซ้ำเงินเจ็ดร้อยบ่กล้าให้ข่อยให้
นี่
ติปแคชเชียร์ร้อยหนึ่งนี่
จังได๋จังว่าประกล้าให้จังว่ามึงใส่มันสิแกงกัน
เอาให้บอสคะให้ได้เสื้อได้ยี่บ่นี่
ให้อยู่แต่ว่า ก็เลยถือวิสาสะว่า
จะแจกจะแจกแดนเซอร์บ่
แจกได้เสื้อได้บ่
เอาเอาถ้าสูงสุด
แล้วนักดนตรีล่ะนักดนตรีเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังอ่ะ เนี่ยเบิ่งดูเบิ่งอาจารย์
แบ่งกันเด้อหารสองนั่นนี่หารสองก็อีวิว
เอาอันนี้มันลงจากเวทีเราให้ส่วนตัวได้นี่สิให้อาจารย์แจกเท่าใด
สี่คนมันบ่ เอาสี่คนมาเอาไป จบ
เท่าใดเดี๋ยวเดี๋ยว
หารครึ่ง
โอ้ยได้ได้ติปห้าพัน ให้ติปหาได้ติปห้าพันได้คนละยี่สิบบาท
เอากับสี่คนเนี่ยมาตีสี่คนไหมเรียนสมที่ตายเอายังดีแท้
เอา
คันอันเพลง
มาบอกใครหน้าใครตาเถอะ
เอาดีๆเพลงนี้ออกจากคีย์บอร์ดไปสมมันมาเพลงต่อไปกีตาร์บ่ได้เบียดแม่เบียดบ่เคยสมยังก็สมเอา
เออ เอา มันโควิดมันห่างหายกันไปโดน
กองบัดเนี่ยตีจังหวะสามชาเพียงที่ไปตีจังหวะเซิง
จานมอดจานมอดฟังเลยจานมอด
แม่บุรีเข้าห้องถือสันเด้
เพียงว่าโควิดเขาห่างหายกันไปโดน
เอา อัน ยังก่อนยังก่อนดอกจานบ่ดอกจานบ่มันเป็นจังหวะเซิงบ่มาตีสามชาเนาะ ดอกจานมาแล้วตัวทองนะ ปาดตัว มาไว้กูขึ้นได้ตัวกูยังหันใจขึ้นเนาะ
เอาฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube หนองวิชิตชัย Channel เลย
ครับผมเอาพี่น้องฝากติดตามช่องน้องแซ่ลาน้องวิชิชัยศิลปินอีสานพัทยาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่อง YouTube หนองวิชิตชัย Channel
น้องวิชิชัยชาแนลน้องวิชิชัยชาแนล
เออ
ชาแนล ศิลปินอีสานละพี่น้องกดเดี๋ยวจะเห็นเองจะต้องพ้องเพจเด้อพ้องเพจจากซื้อนี่ไปใส่ศิลปินอีสานคนหูจักเบิด
เออ มีอยู่เพจ
ก็นั่นไงอืม
เออ
พี่น้องเข้าไปแล้วพวกนี้พี่น้องจะเห็นพวกแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe อย่าว่าอันนึงไม่อยากให้กดก็คืออย่ากดเด้อ
เอียง
อย่ากดข้ามโฆษณา
เออโอ้ยบอกถึงใจอะไร
เอาอีหลีตัว
เออ
เอาขึ้นมาบ่เนี่ยขึ้นมาเจ็ดร้อย
เออ มาเลยมาเลย เงินของว่าเงินของว่า โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับเราใส่นี่ตามถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
วันนี้ฝากอีกช่องหนึ่ง
นี่ยังช่องไหน
ยายป่วงทินเปิ่มลำเพลิน Official
มืออันนี้คนติดตามหลายดอก ของเจ้าอ่ะ
เมื่อไรเนี่ย หลาย
หลายดอก
หมื่นหมื่นสี่หมื่น
พูดอ่ะของข่อยแค่ เก้าร้อยเอง กำลังย่างเนี่ยครับพี่น้องครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม สมิงหน่อยใส่อย่างงี้คำทาต่ำเดี๋ยวยังได้ก็ออกงานนะครับ